เอ้ยเอ้ยทำไมพูดสวัสดีจ้าได้
<laughs> เอาอันนี้แม่ครับ
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออกินข้าวกัน
อันนี้น้องสาวคนเล็ก
สวัสดีจ้า
กินข้าวกันกำลังกินข้าวนี่เจนัน
จ้าแม่นันจ้ามาเด้อมากินข้าวแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กนะดูแกงเดี๋ยว
แกงขี้เหล็กใส่เนื้อหมู
โอ้ก็ตักข้าวให้นี่
เนี่ย มีน้ำพริกปลาร้า หน่อไม้ต้ม
อันนี้แตงกวา
มาเด้อพี่
อืม
มีปลาทูเค็ม
น้อง
ถ่ายนี่
น้ำพริกปลาร้าไข่ต้ม
นี่แม่เขา น้ำพริก
หน่อไม้โอ้โหจิ๋วกินหมดถ้วยเลย โอ้สงสัยแซ่บ นี่น้ำพริกแม่ทำ
น้ำพริกมะม่วง
โธนี่นะครับกับข้าวบ้านนอกไอ้นี่อะไรนี่แกงขี้เหล็ก แกงกะทิ มีแต่แนวแซ่บๆสวัสดีนะครับ
แกง แกงทุกโขทัย
พบกับช่องแอดนันถ่านซิ่งกันอีกแล้วครับ มากินแกงสุโขทัย
แกงทุกโขทัย
มาทำงานกัน แล้วก็ทำงานเสร็จก็จะได้ไปหาพระกัน
นี่ปลาจ่อมไหม
แม่เฒ่าแล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพอดี ได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้ว
หลัง
มาบ้านย่ากัน แต่คนอีสานเขาจะเรียกย่า โอ้โหสองคนนั่นตัวใหญ่แข็งกันเลยนะ พี่ตะไพก็น้อง พี่ตะไพก็น้องผัว <laughs> พี่ตะไพก็ น้องสาว อืม กินข้าวกันแซ่บ ลูกน้องก็มันยืนรอกันนั่นน่ะ
เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆนำกัน
แซ่บนำกัน ได้เจนันกินก่อน กินข้าวแซ่บๆไม่มีอะไรกินจริงจังขี้เหล็กก็ไปหาเอาตามกลางนานี่แหละ
นี่นี่หนออะไรเนี่ย
หนอตะปู
สาคู
หนอสักคู
สาคูโบราณไหนเราดูดิ
เนี่ย
หัว
บางคน
หนอ
ตะปู
เขาไม่เคยเห็นนะ
หนอสักคู
หัวตะปูเอาหัวยาวเนี่ย
หัวสาคูกินได้นะนี่ต้มกิน
หัวตะปู
ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
นี่เห็นมั้ย
ผลกันน้องไม้อยู่ สาคู
ใครให้มา
เป็นของโบราณ พี่สมชาย
เนี่ย หากินยักษ์นะ
บ้านเพื่อน
หากินยักษ์หรือหากินยักษ์
หากินยักษ์โคตรไทยอ่ะ
โคตรไทยบางกงหากินยักษ์พูดหวา พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ก็มานั่งมองหน้าเขา
รถมันนี่คนนั่นนะ
อันนี้ฟืนไม้มะขามครับ
ขึ้น
นู่นลงไปในบิ่งนาเขานู่น บิ่งนาเขาเกี่ยวเข้าพอดีเลยเอาลงกัน ยังเหลือต้นยังไม่ลง
เดือนธันวาเนี่ย
อยู่นู่นกองหนึ่ง แล้วก็มาอยู่นี่กองหนึ่ง มันใกล้บ้าน ต้นมะขามใกล้บ้านกลัวลมทับบ้านครับเนี่ยอยู่ติดกับบ้านเลยเนี่ย ติดเลย เลยจำเป็นต้องเอาออกมีแก่นด้วย ไม้มะขามอันนี้มีแก่น เหลือแต่ตอ ไม้มะขามมีแก่น เดี๋ยวพาไปดูแก่นมะขามครับ มันให้เจนันกินข้าว กิ่งเล็กๆก็มีแก่น มีแก่นแก่นอยู่ตรงกลาง กิ่งน้อยๆก็มีแก่น นี่เจนันฟันฟืนไว้ให้ย่า แก่นมะขามครับแก่นมะขาม ก็ว่ากันผีปอบเลยติอันน้อยๆก็มีแก่นที่นั่นจะไว้ทำเขียง จะไว้ทำเขียงไปเมืองเลยสองท่อนนี้ อยากไว้ ตัวนู้นอยู่ในขี้โคลน เดี๋ยวต้องเอาลอกดึงขึ้นขึ้นดึงมันไหว กิ่งน้อยๆก็มีแก่นครับ มะขามแก่ต้นละ กลมดีจัง ไว้ทำเขียงครับ แก่นมะขามครับแก่นมะขามใครไม่เคยเห็นแก่นมะขามมัน สีม่วงๆดำๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ นี่ก็คอนโด ไอ้น้ำหวาน ไอ้อ้วน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีสมาชิกใหม่อ่ะ
ไอ้หลงนั่งเฝ้า ขังไว้ในคอนโดมืดแล้ว
มันมีสมาชิกใหม่มีหลานไหม
แล้วก็มีหลานน้อยมีสมาชิกใหม่
ลูกของน้ำอ้อย
นี่น้ำตาลไหนน้ำอ้อยอยู่ไหนโอ้ยุงเหรอยุง
ไม่ได้จุดยากันยุง
จุดไว้เดิน ยุงไม่กลัวว่ะ
ตาจีนยุงพอก็
แสบคอเนาะแสบจมูก
แทบคอ ปอด อันตรายตับปอด
สมาชิกใหม่ได้หลานน้อยอีกสามตัว
เอาข้าวเหนียวหมูทุบ
ลูกของนางน้ำอ้อย ยุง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  เดี๋ยวต้องไปเอาพัดลมเปิดนะกินนมมันเลย
เพราะว่ามัน
สมาชิกใหม่
แบบนี้ที่ไม่ได้นั่นนะ
ตัวโตมีสี่ตัวสี่เสพ
ฮะ
ออกมาอีกสามกลายเป็นเจ็ดโอ้โหเต็มบ้านเลย
มันกินละกินไม่ได้ละ
แต่เราตากแดดแล้วทำข้าวผง
ทำไมมันบูดไหม
มันก็ยายเอาไปใส่กระติบไว้แล้วอากาศมัน ลวกเอาใส่กระติบไว้ ข้างนอกเอาแกให้มันอุ่นไง
ต้องล้างน้ำ
เอาไว้ในอากาศมันร้อนอ่ะมันก็เลยไม่นั่น
ล้างน้ำตากแดด
บูดไหมเดี๋ยว
จะบุด ต้องล้างน้ำล้างน้ำตากแดดทำข้าวผง
ลูกค้าจะกิน
อะไรบูดเนาะ
ข้าวเหนียว
โอ้ยแยะ
เนี่ย
คดให้หมอให้หมา
มันเป็นข้าวเย็นแล้ว ไม่ต้องกินแล้ว
อืมเดี๋ยว
ควัดให้มาเลย
จะได้เนาะ
เอาปิดคลิปไปเด้เจนัน
ก็ปิดไปเลยนะ
เอา ก็จะให้ปิดให้ก็ปิดไปเลยที่ <laughs> ขอบคุณค่าเด้ขอบคุณค่าเด้
ขอบคุณค่ะ กดติดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า
ไอ้กะกะจะจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
กะกะกะ
นะ กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งไง เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ